นราธิวาสเดือด คนร้ายใช้อาวุธปืนกราดยิงตำรวจบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรจะแนะ จนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต1นาย ได้รับบาดเจ็บ1นาย เมื่อเวลา 8:39 นาทีของวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยาว กราดยิงใส่ป้อมรักษาการบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรจะแนะ จังหวัดนราธิวาสในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส จนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ และทหารอสร่วมกันยิงตอบโต้นานกว่า 15 นาที จนคนร้ายล่าถอย และพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.จะแนะเสียชีวิต1นาย และได้รับบาดเจ็บ1นาย ทราบชื่อต่อมาคือ 10 ตำรวจเอกอับดุลเลาะห์มะกาเซ็งตำแหน่งผบ.หมู่ ป้องกันและปราบปรามสภ.จะแนะอายุ 30 ปี ถูกยิงบริเวณศีรษะและหน้าอกเสียชีวิต และ 10 ตำรวจเอกเจษฎาพรหมรัตน์ตำแหน่งผบ.หมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.จะแนะได้รับบาดเจ็บมีแผลจากกระสุนปืนที่หน้าอกทะลุหลัง เจ้าหน้าที่นำส่งตัวโรงพยาบาลจะแนะ